รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Gateway to Asean และผมนนทวัฒน์อนันต์พรจินดาครับ อย่างที่สัญญากันไว้นะครับ วันนี้ผมยังคงอยู่ที่มาเลเซีย เราจะมาติดตามกันต่อนะครับว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และสำหรับในช่วงนี้รอพร้อมอยู่แล้วครับ AEC Travel ครับ
ช่วง AEC Travel สนับสนุนโดยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
การเดินทางมามาเลเซียในครั้งนี้ผมเลือกเดินทางกับการบินไทยสายการบินแห่งชาติครับ ซึ่งเราจะเดินทางมาถึงสนามบินกัวลาลัมเปอร์ International Airport โดยการบินไทยจะมีเที่ยวบินวันละ 3 เที่ยวบินเดินทางมาที่นี่ ซึ่งก็สามารถเลือกเที่ยวบินได้ตามความต้องการนะครับ ทั้งในช่วงเช้า ช่วงเย็น และช่วงกลางคืนครับ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง และเพื่อความสะดวกในการเดินทาง ก็สามารถมาเช็คอินผ่านมือถือได้ง่าย ๆ ด้วยตัวของคุณเองนะครับ ซึ่งผู้โดยสารจะได้รับบัตรที่นั่งของตนเองผ่านทาง MMS ครับ ดูรายละเอียดและขั้นตอนการเช็คอินผ่านมือถือทาง www.thaiairways.com ครับ และในช่วงต่อไปเราจะกลับมาติดตามกันนะครับว่าประเทศมาเลเซียมีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง ในช่วง AEC Highlight ครับ
หลากหลายจุดหมายปลายทาง รอคุณไปสัมผัสด้วยตัวคุณเอง พร้อมบริการที่เหนือระดับจากใจ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ช่วง AEC Highlight สนับสนุนโดย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
ไฮไลท์สำคัญของกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียต้องที่นี่นะครับจัตุรัสเมอร์เดกา เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวหลายๆ คนต้องเดินทางมาแวะเวียนนะครับ จุดเด่นก็คือเสาธงขนาดใหญ่สูงถึง 100 เมตร และที่นี่ยังเต็มไปด้วยอาคารในยุคอาณานิคม และกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมอังกฤษ เป็นสถานที่ที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์ของชาติ และประชาชนชาวมาเลเซียครับ ที่นี่ยังใช้เป็นสถานที่จัดพิธีคืนความเป็นเอกราชให้กับเจ้าของประเทศ หลังจากตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกมายาวนานถึง 146 ปีครับ และอีกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่สำคัญและอยู่ไม่ไกลกันก็คือ อนุสาวรีย์แห่งชาติมาเลเซีย หรืออนุสาวรีย์ทหารอาสาครับ ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงทหารหาญที่เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นบุกยึดมาเลเซีย และการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ครับ อนุสาวรีย์แห่งนี้ถูกตกแต่งให้เป็นสวนสาธารณะที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวมาเลเซียและชาวต่างชาติเดินทางมาชมกันเป็นจำนวนมากครับ หลังจากเที่ยวชมความเป็นประวัติศาสตร์ของมาเลเซียแล้ว เราลองเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาช้อปปิ้งกันบ้าง ที่ที่ผมจะพามาก็คือ ตลาดกลางหรือว่าเซ็นทรัลมาร์เก็ตครับ ที่นี่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม และมรดกตกทอดของชาวมาเลเซียครับสำหรับอาคารที่ใช้เป็นตลาดแห่งนี้ สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1888 และต่อมาได้รับการประกาศให้เป็นสถานที่สำคัญในฐานะที่เป็นมรดกของประเทศครับสำหรับดอกไม้ประจำชาติของมาเลเซียก็คือ ดอกบูหงารายอ หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าดอกชบาครับ
เรียกว่าเต็มอิ่มจุใจจริงๆนะครับกับการเดินทางมาท่องเที่ยวมาเลเซียในครั้งนี้ครับส่วนครั้งหน้าก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่า Gateway to Asean นั้นจะพาคุณผู้ชมได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวณประเทศใดในกลุ่มอาเซียนกันบ้างครับส่วนวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับคงต้องขอลาไปก่อนแต่วันนี้ขอลาเป็นภาษามาเลเซียนะครับ Selamat Jalan จนกว่าจะพบกันใหม่ขอบคุณมากๆสำหรับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนใจดีของเราสวัสดีครับ